เดี๋ยวจะละอายไม่ใช่ว่าทั้งสาวเขาว่าเขาหาว่าเท่าเท่าเราไม่ว่าจะมาตั้งมองทางมองหูให้ลงหูลงหูทางเดียวก็ได้อดได้ใจอดเอาไว้อดได้ใจเขาได้อยากยังจะเจ็บจะสับสามมองน้องหนาวและฮ้อนในผมก็ได้ใจหนาวและฮ้อนในผมก็ได้ใจซ้ำมีไผมามากไอ้สัตว์สู้ผู้แฟนสาวแต่รุ่นเดียวกับพี่สาวแต่รุ่นเดียวกับพี่เขามีลูกปีหญิงสักชายที่คุณละที่คุณชายที่คุณละที่คุณชายสมัยสมัยเขามีครองแต่เราไม่มีใครจองปวดแล้วมองบนใจ รักใครชอบใครที่เราใครหน้าใครรา เมื่อได้ผู้สาวบ้านเรียกหนูหน้าไอ้เขาเหลือเกินบอกรักทำไมเขาเมินบอกรักทำไมเขาเมินเดี๋ยวนี้เขาเชิญ ไป กึ่ง ไม่น้องสาวงามน้ำหนึ่งไม่น้องผู้สาวงามน้ำหนึ่งผู้สวยสักสิ่งเจ้าผู้เดียวเพราะเกี่ยวเจ้าผ่านมาบอกผู้บอกอีหลวงพ่อเมตตาสั่งทับลงได้พอหัวใจมันก็มีสำรอยสู่ต่อยแลกซ้อนคำยังคำใจอยู่ในบอกเป็นหูไว้ตูยังแลลบป้องกันแต่ลองกันผู้เอาเว้งอย่างเท แก่ก็ยังมีไฟตะไม้ตะไม้บอกว่าหู แก่ก็มีหัวใจตะไม้ตะไม้บอกว่าหูคำกูงูสองคำกูงูคำกูงูสองคำกูงูงูก็งูหลอกเสียหลอกเสียรักเดียวสองปอดบอกกันต่อต่อแล้วมันงูงานถึงกันก็จิตนานกันที่กันยอกนางก็ไม่ว่า มารักคนหัวงู ไปย้อนวนย้อนวนมาเวนวน ฉันเป็นสู้กันเศร้าเป็นหูเด้อสู้ของปีบ่ปีบ่เศร้าเสียอกเศร้านอนได้ซ้อนแล้วคนนี้สิบ่มีเป็นของรักเดียวเจ้า ยำแรงเขาได้เฮือนสิกอมยำกินสิพอดไว้เอาคอนปฏิให้เจ้าตีตั้งตะการให้เจ้าตีตั้งตะการบ่มางานของที่สิเป็นส่วน ที่สิเป็น คุยคนส่วน ขอให้มีความสุขค่ะเทศค่ะโอ้สวัสดีคุณแม่วันเสาร์ค่ะ โอ้ยนะ มาพ่อพอแค่เนี้ยจะบอกว่าเจ้าเจ้าเนี่ยมึง เจ้าผู้สูงจะเมื่อไหร่สักเด็กก็ตั้งมาเขาเกี่ยวแยกเขาไอ้ที่แห่งหัวเราเป็นจัดที่กันออกมาแม่ลานเอ้ยหัวจะมีกันแต่ว่าแก่เจ้าทำตามเพราะแบบ แม่ไปอ่อนเอาแต่ใดเอาแต่ใดผมมีเมียสักทีลาเลยจะไปหลักไปอยู่ข้างกันก็ได้มาพออีกรอน้องรวดที่ของคนสายมาพอใจแล้วเอาเป็นแก่ได้ไว้ใจจะมาแข่งกันได้ความเป็นน้องแต่ขับกันก่อนไว้ใจบุญคุณมาให้ถือว่ามีการจะตั้งตกที่หลังของเกีย เอาง่ายๆก็สนใจนั่นเองฟังแค่เขาบอกให้บอกแย่กล้ามาขอไอ้ขอเจ้าเป็นผู้ขอคือเจ้ามีหัวคอยพบดูแล จะปล่อยคอยหาเวลาเมื่อเวลาไปหาข้างแน่ รักกันก่อนที่มันจะแก่ รักกันก่อนที่มันจะแก่ตอนนี้แม่ก็ลอยอยู่ลอยกินตอนนี้แม่ก็ลอยอยู่ลอย กิน แม่สีอยู่ข้างหน้าข้างหูงานแต่ว่ายากเกิดมานานบอกไอ้หูมาพากันดูมันหลุนแล้วนะแม่ตบมีดอกที่การแข่งที่ไปยังได้ขอใจที่ฮักเขาตอนนั้นที่ร้องที่ใจกินกว่าพวกเขาไอ้บ่เอาจะมาเพื่อตั้งไอ้เสียคนโลกผู้อาตาคนแต่หัวใจคือภาพบ่ตาหาบ่ยาวัดปมีเสียสละกับหน้ามาเดียไอ้บ่เจ็บของฟ้าแค่เขาเสียออกมาตื่นลาเออจะตั้งสุนัขหัวใจเจ้าแน่นอนเป็นผู้ซ้อนกับพี่ก็ใช้ผู้เมียไปได้นวดที่เรากันด้วยผู้สวยเมียกูตีขอที่แม่ลงมาแค่ขอก็เลยอย่าบอกว่าโง่นี่บักลายใจสิลายไอ้ลายนั้นผมตั้งแต่สองโลกก็เศร้าสบายใจสิเอาจะมาสิเอาปวดจะมาสิเอาปวด โอ้โห ขอบพระคุณ FC แม่วันเสาร์นะ บัตรเนี่ยเขาเอาเงินมาให้กัน ไอ้อย่างเราตั้งขนมมาให้ ขอบพระคุณกะขอบพระคุณสำหรับรอยยิ้มและเสียงปรบมือ
ขอบคุณพี่น้องทุกกำลังใจกันแล้วกันสาวน้อยปีนี้เป็นตะเบิ้งว่าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจพัฒนาอย่างต่อเนื่องเนาะ
ครับ
ได้รับแรงเชียร์แรงใจจากท่านเจ้าภาพจากแฟนคลับ FC ผมพร้อมทีมงานกับมีแห้งสู่งาน
แม่
มีแห้งที่จะพัฒนาองค์กรต่อไป
มีแห้งน้ำกันพร้อม
แม่ครับมาเมื่อนี้
พี่น้องได้เบิ้งสาวหน่อยกับมีแห้งน้ำกันกับสาวหน่อย
แมนครับ มือนี้นะครับเพื่อนกันนะครับนุ่มโจอยากฟังผลงานเพลงนี้กสิจัดให้เลย
เพลง
ห้องเป็นบางมือครับเอา
ไหน
นะครับกับผลงานเพลงนี้กันแล้วกันครับฟังจากต้นฉบับเลยครับ โชว์แบบเท่ๆครับสู้ครับ
ขอโทษด้วยนะครับผมเพราะว่าเพลงจบแบบเท่ๆมันติดลิขสิทธิ์นะครับผม
ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกัน นะครับถือว่าเป็นพ่อกันเมื่อแรกสนามแรก
ก็เลยบ่ได้
นะครับเจอกันที่นี่หมอชิต 2 ครับพรุ่งนี้ครับไปเจอกันยุพัทยาเหนือสาย3ลาดปลาเกลือครับวันที่3ครับวันที่4เจอกันที่นะครับสถานีขนส่งไม่ระยอง
ให้ทำให้เบิ่งนะครับผม
เจอกันได้ซุมือครับเพราะว่าเขามีไลฟ์สดกลุ่มปิดพี่น้องแม่นบ่พ่อกันอยู่นี่กลับเมื่อบ้านมืออื่นอยากเบิ่งซื้อไลฟ์สดกลุ่มปิดบัตรละ99 บาทเบิ่งได้ตลอดชีวิต
วันที่5ที่6ที่7ที่8อยู่กันฮอดวันที่9เด้อพี่น้องครับในกทมฝากเป็นกำลังให้เชียร์แรงใจครับพี่น้องครับโชว์นี้นะครับนุ่มโจจัดให้ปีนี้ นะครับแล้วก็รู้กันที่แล้ว จังหวัดที่จ้างหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเยอะที่สุดก็คือศรีสะเกษครับ ขอเสียงพี่น้องอีสานใต้นะครับ
ครับผมเดี๋ยวพบกับศรีสะเกษเพชรบ้านแพงนะครับผม
นุ่มโจกับทีมงานสาวน้อยเพชรแพงครับเลย